สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับพี่น้อง วันนี้ขาหมูพี่น้อง ครับเพชรฆาต
ไล่สดดี ไล่ฮอดรองนายกโอ้ยบักมอนี่
รองนายก
ช่วงนี้อันนี้
รองนายกขาหมูเลยพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้อง
ใส่กล้อง
จุพี่น้อง จุ๊คาโครงพี่น้อง
คาโคงเด้อพี่น้อง
ครับนี่โรเบิร์ต
เอามาบนครึ่งครึ่งนั่นแหละ เอามาบนครึ่งนั่นแหละ
ค่อยชัดไปเลยพี่น้อง
นี่เตอร์มันนี่
ยัง
ลุงมัน
หมามันนะ
มามันบอก
เดี๋ยวคือถูกมาเถอะ
มันกำลังฮิตอยู่พี่น้อง
แบ่งไว้ว่านี่สักบาทนี่
ไปเอาเพียมันบ่
ซอสเอาซอส
เพียนะ
เอาซอส
ว่าลูกพี่ซอสเอาเพียบ่
เพียหมูนะอยู่ว่าด้วย
ฮะ
มันไทยรวดกูไอ้กันลุงแสนยังบ่อ้ายอยู่
ลูกแสนลงมือเองเลยสุดยอดแล้วเลย
เจอลุงเสียนเข้าไปนี่
เจอลูกแสนว่าเฮ็ดเองเลยบาดเดี๋ยวจะได้เอาบาด
อะละขาดจ้อย
โอ้
เออจับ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 นี่นี่นี่
ขี้แตกได้
ใช้น้อยออก
นี่อย่าไปจับมันนะแม่มองสิปาดนี่นี่จับตรงนี้
ใช้น้อยดึงออกบ่
นั่นนั่นใส่น้อยเขาเอาไปต้มแล้ว จะเอาบกมึงไปต้ม
แล้วไปเอาคืนก็เท่าว่ะมันหนัก
ค่อยๆนายค่อยๆค่อยๆขาดนาย
ขาดด้วยนะโรเบิร์ต
ค่อยๆนาย
เอากระดูกก่อนเอากระดูกอีกบ่
ไอ้ลุงหมอมีนะ
เออละญาติ
จักโลจักโลตัวนี้
ญาติเอ้ย
มึงอยู่ว่านะ
เอากระโกกระดักมา
นี่เอาตัวนี้ไปต้มนาย
แล้วก็เอาโกกระดัก
ของเสียบ
ไปแล้วครับผม
อะละ
ทำได้แล้วครับ
มัดไว้มัดไว้เออมัดไว้มัดไว้ลูก รถโดดเด้งโดดเด้งขี่รถดิ
จักโลตัวนี้
60 67บ่
โอ้67 กิโลขาหมูพี่น้องจวดเลย
ไล่ไปเลยละจีกตัวนี้ไหมนายจีกค่อยๆจีกมันลูกเออค่อยๆจีกเลย นี่ตัวนี้ใส่ชุดมันตัวใส่เสียบ
ตัวนี้ตัวนี้คือใส่อย่างหนึงเลย
ใส่ชุดใส่ชุด
ใส่สุด
อย่าดีมือมาอย่าดีมือมา
มองดากเลย
เออนี่นี่ฮีนี่ฮีมึงอยากกินฮีวน
แจ๋ว
น้ำลองมันให้จะน้อยมันเหนียว
อย่าดีมือมามันสิปาดมือยังว่า
เฮ้ยมันเอาน้ำมาให้นะเบิ้งเหนียวแล้ว
ลองมันนี่เออมันจะลื่น มันเหนียวเลย
ปืนมันแห้งแท้ มันล้างตัวนี้พอแล้วพอแล้วเอ้า ปืนมันแห้งโพด นี่คือผมปิดน้ำไว้
แชะได้แชะได้ปะ
เอาวิดวิด ค่อยๆละค่อยๆแกะดูค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะด้วย
ครับผม
นี่นี่มึงนี่มาแตกแล้ววิดดิ
อู้แตกแล้วนะ
มาแตกถึงมีดดิ
โรเบิร์ตปาดจะได้ว่าโรเบิร์ตได้ปะ
บ่ทันปาดไปหอดปูนอัตดง
นี่มันแตกสองมุมเลยนาย
ผู้ชายจะบ่เฮ้ย
นี่แตกสองมุมเลยนายแตกสองมุมเลย นี่มุมนึงเลย แตก
โอ้บายกูบ่ได้ลุยเลยว่ะไปอีกตัวนึงเลย
ใส่น้ำ เปิดค่อยๆ ได้ ให้ในเบิ่งน้ำมึง
เอาน้ำมันออก
เปิดค่อยๆ ให้ในเด้อ
เปิดค่อยๆ เปิดค่อยๆ
อย่าเปิดแฮงเด้อ เปิดแฮงบ่ได้เด้อ นี่นาย มองนี่มันแตกเด้อ เอาละ ค่อยๆ ค่อยๆ ฉีกเลย ใส่ เอาสายยางมา
ไปเปิดอีก
เปิดค่อยๆ ป๋า เปิดค่อยๆ
ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ
เร็วคนไว แค่ในแต่พ่อใหญ่ แค่ในแต่พ่อใหญ่นั่นละ มึงก็เฮ็ดโลดยางมึงน่ะสิไปเฮ็ดอีก
เฮ็ดหมูพี่น้อง
นั่น
จุ๊คาโครงพี่น้อง
เฮ็ดแฮงเว้ย บัดนี้ งานเข้ากูเลย
ขี้แตกพี่น้อง
มันหอมดี น้ำมันหอม
กบเลย
เอาละมาดึงค่อยๆ ดึงค่อยๆ
ใส่ไง รัดไว้เลย เขาโลด
ดึงเลย ดึงเลย
กันแตกนี่เสียเลยพี่น้อง
ดึงค่อยๆ ดึงค่อยๆ ยังตัวนี้ยังเด้อ
เอาขาหนี
โคตรเลยบัดนี้ ใส่กูเลย
เอาขาหนี
กูเคยเฮ็ดน้ำใส่อันนี้
เฮ็ดค่อยๆ ดึงค่อยๆ
เฮ็ดใส่แบบใด
ดึงค่อยๆ อย่าไปดึงแฮงแม่ ดึงแฮงบ่ได้เด้ มันเซาะใส่เด้ มันเข้าใส่เด้ อย่าไปดึงแฮงเด้อ
เอาเดี๋ยวไปก่อน
เอาเนื้อออกเลย เนื้อ
มา เอาขาหนี ติดเนื้อ ติดเนื้อ เดี๋ยว เดี๋ยว
ยกขึ้นไปว่ะ ยก อ๋อ ยกขาออกไปเลย ยกขึ้นไปว่ะ กะละมังมี ขึ้นไปยกขึ้นไป โอ้ย ไว้มากองไว้
มาว่าโก้มันยกออกใส่กันว่าโก้ เออ มันยุ่นโลซิลี
มันหลายแล้วนะ มัน
มันหลาย
ครับผม สำหรับคลิปนี้บาสลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ